ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้หลายคนก็อดหลับอดนอนคอยใส่ใจเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวขึ้นมาก่อนนะ
เออ หลับไม่ลงจริงๆกลัวว่าตื่นมาอีกทีมันจะแบบเป็นเรื่องอื่นไปแล้วต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวที่หลายคนบอกโอ้โหระทึกจริงๆอยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เอ่อนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไป landing อยู่ที่ไหนลงตรงไหนกันแน่
ไปจริงครับไปดูไบตอนแรกมีข่าวว่าจะไปหัวหินด้วยซ้ำจะไปสิงคโปร์แต่จุดหมายปลายทางคือดูไบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณทักษิณชินวัตรใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเตรียมบินออกนอกประเทศกระแสข่าวหนาหูเลยนะครับบอกว่านายทักษิณจะไปหัวหิน
ดิฉันเช็คแล้วไม่มีเพราะว่าเครื่องบินเจ็ตของคุณทักษิณเป็นเครื่องลำใหญ่ไม่บินระยะใกล้เพราะฉะนั้นหัวหินเนี่ยตัดออกไปได้เลย
ครับ
อ่าแล้วก็มีข่าวลืออีกนะว่าจะไปสิงคโปร์เนื่องจากว่ามีการเช็คคุณผู้ชมคะจากวิทยุการบินนะคะบอกว่าปลายทางจะไปที่สิงคโปร์ค่ะแต่ว่าเครื่องบินพอ take off ปุ๊บจากสนามบินที่ดอนเมืองเนี่ยช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีชาวเน็ตก็เริ่มเกาะติดแล้วหลังจากเครื่องบินขึ้นสู่น่านฟ้าไม่นานก็ผ่านอำเภอหัวหินไปแล้วหลายคนคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นปลายทางน่าจะเป็นสิงคโปร์จริงๆเนื่องจากว่าทีมข่าวของเราก็เช็คว่าเขาแจ้งทางปลายทางว่าจะไปที่สิงคโปร์ค่ะหลายเพจรายงานข่าวเลยบอกว่าเครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณเนี่ยกำลังบินเข้าน่านฟ้ามาเลเซียคาดว่าอีกไม่นานก็คงจะถึงสิงคโปร์ซึ่งจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะแต่ดูแล้วสิงคโปร์ก็ไม่น่าใช่แล้วคุณกายเนื่องจากว่าเออเครื่องบินเนี่ยผ่านช่องแคบมะละกาเตรียมมุ่งหน้าสู่คาบสมุทรอินเดียจนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าปลายทางเนี่ยไม่ใช่สิงคโปร์แล้วนะน่าจะเป็นดูไบหรือเปล่า
นี่นะครับจากนั้นเนี่ยเครื่องบินก็บินวนอยู่คาบสมุทรอินเดียอยู่สองรอบนะครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็เริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะทำไมวนอย่างนี้คุณผู้ชมดูสิเนี่ยเส้นทางการบินเนี่ยเนี่ยนะครับวนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดครับเครื่องบินของนายทักษิณบินผ่านน่านฟ้าอินเดียแล้วก็ถึงดูไบเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาในบ้านเรานะครับนะแล้วก็จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ทางนายทักษิณเองเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวมาโพสต์ Facebook เช่นเดียวกันนะครับเป็นการโพสต์ผ่าน Twitter
ค่ะ
หรือว่า X นะครับก็มีการอธิบายนะนี่คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและทางคุณทักษิณเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็โพสต์บอกว่าตนเองเนี่ยตั้งใจจะไปสิงคโปร์จริงๆไปตรวจสุขภาพแต่ว่าตม.ไทยถ่วงเวลาเกือบสองชั่วโมงทำให้การเดินทางเนี่ยไม่เป็นไปตามที่กำหนดทำให้เครื่องบินส่วนตัวไม่สามารถลงจอดที่สนามบินของสิงคโปร์ได้ทันตอนสี่ทุ่มเมื่อไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้ทันนายทักษิณก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางให้นักบินเนี่ยมุ่งหน้าไปดูไบค่ะเนื่องจากว่าตนเองมีหมอกระดูกแล้วก็หมอปอดอยู่ที่นั่นจึงใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยมเพื่อนที่ดูไบด้วยเพราะว่าไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่าแล้วนะคะคุณทักษิณยังบอกด้วยว่าผมตั้งใจจะกลับไทยไม่เกินวันที่แปดเพื่อเดินทางไปศาลด้วยตนเองในวันที่เก้ากันยายนนี้ตามนัดเลยค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันเพราะว่านอกจากคุณทักษิณแล้วมีชื่อบุคคลอื่นอีกสี่คนด้วยกันแล้วมีกระแสข่าวว่าคุณเอมพินทองทา ก็ร่วมเดินทางไปกับคุณทักษิณผู้เป็นพ่อด้วยนะครับจนมีความเคลื่อนไหวจากคุณเอมพินทองทาลูกสาวของคุณทักษิณนะครับโพสต์ ไอ จี Story ครับเมื่อเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนิดๆนะครับบอกว่ากล่อมลูกนอนอยู่ที่ไทยค่ะงงกับข่าวมากมายที่ไปเรื่อยก็ตัดปมบินไปกับครอบครัวทิ้งไปได้เลย
ค่ะ อืมใช่จริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็สามารถเช็คได้แล้วนะคะกับทางตำรวจตม.ว่าไม่ได้มีชื่อคุณเอมเนี่ยโดยสารไปด้วยเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยตม.เขาจะเช็คเลยว่าพาสปอร์ตผู้โดยสารที่เครื่องขึ้นเครื่องบินเจ็ตของคุณทักษิณลำนี้เนี่ยมีใครบ้างเขาจะมีรายชื่อมีรายละเอียดทั้งหมดซึ่งก็ทั้งห้าคนไม่ได้มีรายชื่อของคุณเอมเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับข้อมูลที่คุณเอมเขาโพสต์ด้วย
หลังจากนั้นครับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งก็โพสต์ ไอ จี Story เหมือนกันหลังจากที่พี่สาวได้โพสต์ไปไม่นานเนี่ยนะครับก็บอกนะครับเป็นสถานที่นะฮะมีเป็นภาพสถานที่แห่งหนึ่งแต่ว่าเช็คอินอยู่ที่กรุงเทพก็เป็นการบอกว่าไม่ได้ไปไหนนะคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ยังอยู่ที่กรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับด้านรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แสดงความเห็นบอกว่าเพื่อนที่รู้เรื่องการบินส่งข้อมูลมาให้ว่าสนามบินชางงี ที่สิงคโปร์เนี่ยมี terminal สำหรับเครื่องบินส่วนตัวซึ่งเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับนะส่วนสนามบินที่คุณทักษิณบอกว่าจะไปลงแล้วว่าเกินกำหนดที่มีการตกลงกันไว้เนี่ยนะครับแม้จะมีเวลาทำการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สี่ทุ่มเนี่ยแต่ถ้าเป็นเที่ยวบินทางการแพทย์ก็สามารถขอลงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับอ่าแต่นี่ไม่ใช่ทางการแพทย์นะหรือว่ายังไงฮะเพราะคุณทักษิณบอกว่าจะไปหาคุณหมอไปตรวจร่างกายใช่ไหมอ่านะครับขณะเดียวกันมีชาวเน็ตอีกหลายคนครับออกมาวิเคราะห์การเดินทางของอดีตนายกว่า ฉุกเฉินจริงหรือแค่ข้ออ้างโดยเพจ Facebook ลุงกัปตันพาบินพากินพาเที่ยวบอกว่าเวลานักบินเจอสถานการณ์ที่ลงสนามบินปลายทางไม่ทันเนี่ยเราจะใช้วิธีคือถ้าไปไม่ทันเนี่ยนะครับยังมีสนามบินอีกแห่งหนึ่งก็คือชางงีที่อยู่ติดกันถ้าชางงีไม่สะดวกก็ยังมีมาเลเซียที่เปิดรับเครื่องบินเจ็ตได้หรือถ้าไม่พร้อมจริงๆก็สามารถกลับไทยได้เพราะว่าดอนเมืองสุวรรณภูมิเปิดทั้งคืนไม่จำเป็นต้องไปลงจอดดูไบที่ห่างออกไปกว่า
ค่ะ
ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคะมันมีข้อมูลแบบนี้ด้วยนะคะนักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลคุณเจมส์อนันตชัยเนี่ยก็ให้ข้อมูลตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าคนใกล้ชิดคุณทักษิณเนี่ยเขาพูดก่อนหน้านี้บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางไปที่สิงคโปร์จริงๆแล้วก็จะกลับในวันนี้ช่วงบ่ายๆและจากนั้นวันที่หกก็จะเดินทางไปที่ดูไบนี่คือกำหนดการเดิมนะคะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าคุณทักษิณเนี่ยก็คือเปลี่ยนใจนาทีนั้นเห็นว่าเออลงที่สิงคโปร์ไม่ได้แล้วไหนๆก็จะไปดูไบแล้วก็เลยไปมันซะเลยนี่นะคะก็แน่นอนค่ะว่าข้อมูลจากเพจ
ครับ
ซี เอส ไอ แอล เอ ก็มีการแชร์เครื่องบินส่วนตัวนะคะที่คุณทักษิณนั่งไปก็คือ Bombardier Global เจ็ พันห้าร้อย ของคุณทักษิณลำนี้ล่ะค่ะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเครื่องบินส่วนตัวที่สุดยอดแห่งความหรูหราเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวราคาเนี่ยไม่ธรรมดาคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันหก เอ่อ สองพัน ขออภัย สองพันหกร้อย
ล้านบาทครับ
พันล้านบาทอะ
สองพันหกร้อย ล้านบาทครับ
แพงมาก
นะหรือว่าราวๆ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐค่าบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายรายปีตกอีกหลายร้อยล้านบาทดูข้างในสิโอ้นี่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 
นี่คุณดู คืออันนี้ไม่ใช่เป็นลำของคุณทักษิณนั่งนะแต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันที่จะบอกว่าหรูหรามีห้องนอนมีห้องอาบน้ำแบบ
นะ
วี ไอ พี สุดๆนะคุณผู้ชมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นโซนๆเลยมีสี่โซนหลักๆนะคะห้องนั่งเล่นก็มีมีโซฟายาวสามารถนั่งดูโทรทัศน์ได้แบบสบายๆรองรับประมาณ สามถึงสี่ คนด้านหน้าก็มีหน้าต่างให้ชมวิวสวยๆเสพบรรยากาศเพลินๆบนน่านฟ้านอกจากนี้รู้ไหมบนเครื่องบินก็มีห้องประชุมด้วยมีห้องกินข้าวอีกต่างหากห้อง entertainment ห้องนอนส่วนตัวพร้อมกับเตียงแล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วยมีที่นั่งนุ่มๆโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าดีไซน์หรูหราจริงๆค่ะเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีห้องครัวใหญ่พร้อมอุปกรณ์ทำอาหารเต็มรูปแบบจานช้อนโอ้โหต้องบอกว่าสุดหรูจริงๆค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์สุดล้ำสำหรับคนที่มีฐานะนั่งกินข้าวบนอากาศว่ากันว่าแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยและที่สำคัญเขาบอกว่าบนเครื่องบินลำนี้
ครับ
มี Wi-Fi ด้วยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารถึงว่าคุณทักษิณเขารู้หมดเลยนะว่าคนไทยเนี่ยสงสัยอะไรบ้างกี่ประเด็นมีการโพสต์ X เนี่ยชี้แจงทีละประเด็นนะที่สงสัยยังไงก็ชี้แจงหมดเลยเขาคงรู้ว่าคนไทยใส่ใจ
ครับ ใช่นะ
เออมีการเช็คไฟรู้หมดเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
แต่บางช่วงหายไปนี่คือเมื่อเมื่อคืนนี้คนไทยเนี่ยเฝ้าติดตามแอปพลิเคชัน Flight Radar ยี่สิบสี่ ในเวลาเดียวกันเนี่ยกว่าแสน user เลยนะ แล้วแล้วคนก็มองว่าเอ๊ะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย หายไป
ค่ะ
ข้อมูลเส้นทางการบินเครื่องบินของคุณทักษิณเนี่ยหายไปบางช่วงอ่ะคุณสจี
เออนั่นนะคะก็หายไปสุดท้ายแล้วก็ชัดเจนแล้วว่าไปที่ดูไบคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วที่ดูไบเนี่ยคุณทักษิณให้ข้อมูลบอกว่าผมต้องการที่จะไปเยี่ยมเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนเนี่ยที่รักกันไม่เจอกันมาสองปีกว่าแล้วก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คุณทักษิณเคยขออนุญาตศาลนะคะจะไปที่ดูไบแต่ว่าตอนนั้นศาลไม่อนุญาตเนื่องจากว่าคุณทักษิณมีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่ว่าตอนนี้คดีนี้เนี่ยศาลยกฟ้องนั่นก็หมายความว่าคืนสิทธิ์ให้กับคุณทักษิณแล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณจะเดินทางออกนอกประเทศก็ถือว่าสามารถทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับนะฮะขณะเดียวกันเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ทิ้งท้ายข้อความท้ายสุดเนี่ยที่น่าสนใจบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การบินหนีแต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจและการหลบเลี่ยงความยุติธรรมที่เงินสามารถซื้อได้ครับ
อืม
พูดถึงเรื่องการบินหนีผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณสจีบอกไปคุณทักษิณออกไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะมีข้อมูลหนึ่งที่ทางคุณทักษิณบอกว่าทางตม.ไทยเนี่ยมีการถ่วงเวลาเขาเกือบสองชั่วโมงก็ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปที่ที่สิงคโปร์ได้ทันเวลาสี่ทุ่มนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจตม.เนี่ยเขาก็ดำเนินการตามมาตรฐานคือการที่คนไทยจะเดินทางออกนอกประเทศจะต้องมีการแสดงพาสปอร์ตด้วยนะคะมีการประทับตาว่าจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นมาตรการปกติธรรมดานะคะ
ครับ อืม
หากตรวจสอบแล้วว่าไม่มีแบ็คลิสต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถเดินทางออกได้ มันก็ต้องใช้เวลา บางคนบอกเอ๊ะแบบนี้คุณทักษิณจะไม่พอใจตำรวจหรือเปล่า
ครับ
เหมือนมาถ่วงเวลาเขาอะ
ตำรวจเองก็ทุกทำทุกอย่างตามขั้นตอนกฎหมายนะครับเปิดมุมมองของนักวิชาการกันหน่อยครับมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศในช่วงเวลาที่บอกว่าเป็นหน้าสิ่วหน้าขวานเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบนี้และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีคดีชั้น สิบสี่ ที่รอศาลฎีกานัดฟังคำสั่งอีกด้วยนะครับเรื่องที่ผมสอบถามไปยังอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับมองว่าการที่คุณทักษิณเดินทางออกนอกประเทศเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยยกธงขาวศึกชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีโอกาสชิงตำแหน่งนายกได้นายทักษิณประเมินสถานการณ์การเมืองในตอนนี้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงทางการเมืองขั้นสูงสุดจากปัจจัยต่างๆในการเดินทางออกนอกประเทศครั้งนี้มีโอกาสสูงที่คุณทักษิณจะไม่เดินทางกลับมาเพราะเมื่อคืนมีการปล่อยข่าวว่าไปสิงคโปร์หาหมอแต่ที่สุดแล้วเดินทางไปดูไบนะซึ่งก็ถูกบอกว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จตั้งแต่ต้นส่วนวันที่ เก้า กันยายนนี้ศาลฎีกานัดฟังคำตัดสินคดีรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจอาจารย์ศิโรตม์มองว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณทักษิณจะไม่เดินทางกลับมาครับ
คิดว่ามีโอกาสระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เหลือก็คือระหว่างการเจรจาว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า
แสดงว่าระหว่างนี้เองเนี่ยจะมาว่าก็ต้องมีความเจรจาการดีลอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่าเป็นผลบวกก็จะกลับมาก็ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่อาจารย์บอก
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมคิดว่าโอกาสนี้ยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเพื่อไทยหลุดจากการเป็นรัฐบาล
อืม
นะครับ ยากมาก
ศิโรตม์ฟันธง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับมาแต่เหลืออีก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ว่าระหว่างเนี่ยการเจรจาจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไม่แต่โอกาสนี้ยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยหลุดจากการเป็นรัฐบาลและมองว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณครั้งนี้ส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มีโอกาสที่สสในพรรคจะทยอยออกไปสังกัดพรรคอื่นแล้วตอนนี้มีสัญญาณการเจรจาแล้วด้วยครับ
โอ้โห แม่สอดคล้องเลยนะ เมื่อสักครู่ดิฉันก็ไปสอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่ง อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตก็มองว่าภาวะหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เนี่ยการที่คุณทักษิณเดินทางออกนอกประเทศแบบนี้เนี่ยก็ทำให้คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะแบบอยู่ไม่เป็นสุขแล้วแหละก็คนที่มีอิทธิพลนะคะต่อความรู้สึกของแกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่อยู่แล้ว แบบนี้เหมือนกับว่าคุณทักษิณหมอบเปิดทางให้พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลฟังเสียงค่ะ
เป็นอื่นไม่ได้นะครับว่ารอบนี้การไป ดูไบของคุณทักษิณเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการจากไปตลอดชีวิต หรือจะเชื่ออีกครั้งว่าท่านจะกลับมา รับฟังคำพิจารณาคดีในวันที่แปดกลับมาเมืองไทยวันที่แปดแล้วเข้าวันไปรับฟังวันที่ที่เก้า หลายคนไม่เคยเชื่อนะครับว่าฉากทัศน์นี้ว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงที่ภาวะนะฮะ เข้าด้ายเข้าเข็มหรือการชิงไหวชิงพริบในช่วงท้ายๆของการ ชิงอำนาจทางการเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณทักษิณก็ควรอยู่เป็นหลักนะครับเป็นกำลังใจ แต่ในภาวะในช่วงนี้หัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้การตัดสินใจโดย ฉับพลันอย่างเงี้ยนะครับมันก็นำไปสู่อธิบายความว่าเห็นแล้วแนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ
อาจารย์บรรวิชิตยังบอกอีกนะคะว่าหากว่าคุณทักษิณกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในวันที่เก้าเนี่ยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่มันก็ได้ใจคนที่สนับสนุนเขาไงแต่หากว่าผลออกมาเป็นลบคุณทักษิณรับสารภาพหรือว่ายอมรับสภาพตัวเองก็เชื่อว่าไม่นานคุณกายเดี๋ยวก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไปตลอดชีวิตแบบนี้แถมที่สำคัญจะได้กลายเป็นฮีโร่ของกลุ่มคนเสื้อแดงอีก
อีกท่านหนึ่งครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ เฟซบุ๊ก สรุปใจความสำคัญได้ว่านายทักษิณเป็นนักการเมืองที่ยึดแต่ชัยชนะไม่สนถูกผิดใช้อำนาจเกินกฎหมายพยายามจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จจึงหาทางยุบสภาแต่ถูกกฤษฎีกาปฏิเสธแล้วก็ใช้เล่ห์กลต่างๆจนท้ายที่สุดไม่สามารถคุมอำนาจรัฐได้จึงอ้างว่าไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์แต่ไปลงที่ดูไบแทนแล้วยังโพสต์โซเชียลแก้ตัวว่าจะกลับไทยขึ้นศาลวันที่เก้ากันยายนนี้สรุปว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นบทเรียนให้กับนักการเมืองคนอื่นและเชื่อว่าครั้งนี้ทักษิณอาจหนีไปจริงๆและไม่น่ากลับมาตามที่ประกาศไว้ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ